ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้ยินชื่อของสูตรปรุงยาทั้งสามเทพเม็ดยาต่างพากันอุทานด้วยความประหลาดใจเพราะมันล้วนเป็นสูตรลับเม็ดยาที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง ด้วยการแข่งขันเทพเม็ดยาระดับต่ำยังมีรางวัลอันล้ำค่าเช่นนี้แล้วหลายคนจึงกำลังคาดเดาการแข่งขันเทพเม็ดยาระดับกลางและสูงรางวัลจะล้ำเลิศถึงเพียงใด เม็ดยาอดอสูรเป็นเม็ดยาเทพที่จะใช้งานกับเทพอสูรตราบใดที่อสูรตนใดกินไปแม้จะแข็งแกร่งถึงเพียงไหนก็จะตกเป็นทาสแห่งเจ้าของเม็ดยาในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งมันจะเชื่อฟังคำสั่งในช่วงเวลาของยาที่ออกฤทธิ์ เม็ดยาอวตารมีสรรพคุณคือเมื่อกินเข้าไปจะสามารถจะปฏิสนธิเป็นไข่ขนาดใหญ่ออกมาทางปากที่ด้านในมีตัวอ่อนที่พัฒนาการด้วยพลังเทพตัวอ่อนนี้จะทลายเปลือกออกมาเป็นตัวตนเล็กๆคล้ายทารกซึ่งจะต้องให้อาหารเป็นเม็ดยาร่างเงาทุกๆ7วันเมื่อครบกำหนดมันจะมีขนาดเทียบเท่าต้นแบบแต่จะไม่มีสติปัญญาใดๆและหากได้รับการให้อาหารเป็นเม็ดยาอวตารอย่างต่อเนื่อง มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งในยามคับขันจะสามารถเคลื่อนย้ายจิตวิญญาณเทพออกจากกายเนื้อหลักย้ายไปยังร่างอวตารนี้ได้ ดังนั้นเม็ดยาอวตารนี้จึงเป็นเม็ดยาเทพที่แปลกประหลาดกว่ายาชนิดอื่นๆเม็ดยาทั้งสองที่กล่าวมานั้นเฉินเซี่ยงไม่ได้สนใจเท่าไรนักแม้ว่าจะเป็นเม็ดยาเทพระดับต่ำซึ่งมีสมุนไพรส่วนผสมที่สามารถพัฒนาระดับขึ้นจนสร้างให้มันเป็นเม็ดยาที่มีระดับสูงขึ้นได้ก็ตาม แต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงความสนใจมากกว่านั้นคือสูตรเม็ดยาชีพจิตวิญญาณสำหรับอันดับที่หนึ่งนั่นเอง เม็ดยาชีพจิตวิญญาณและเม็ดยาอวตารนั้นค่อนข้างคล้ายคลึงกันเม็ดยาอวตารจะเป็นการบ่มเพาะร่างกายสำรองจากร่างต้นแต่เม็ดยาชีพจิตวิญญาณจะสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณเทพได้ด้วยตนเองอาจกล่าวได้ว่ามันกลายเป็นอีกร่างที่มีจิตวิญญาณเทพเป็นของตัวเองซึ่งวิธีการเพาะตัวอ่อนจะไม่เหมือนกับเม็ดยาอวตารอย่างแน่นอน เม็ดยาชีพจิตวิญญาณจะเหมือนกับเม็ดยาขั้นกระดูกที่จะไม่ได้ให้ผลในทุกครั้งที่กินแต่จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการคัดลอกจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ดังนั้นเม็ดยาชีวีจิตวิญญาณจึงดูเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง นอกจากนี้จะมีการมอบสมุนไพรหนึ่งชุดให้อีกด้วยพวกเจ้าจะต้องพยายามอย่างหนัก อาวุโสเถี่ยจือกล่าวขึ้นแม้ว่าตอนนี้จะดูมีความยุติธรรมและเป็นกลางแต่ก็ยังคงเอาใจช่วยเฉินเซี่ยงแม้ว่าจะยังไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างไม่ยุติธรรมก็ตามแต่ด้วยความสามารถของเฉินเซี่ยงที่อาวุโสเถี่ยจือได้เห็นเมื่อครู่ก่อนก็คิดว่าการที่เฉินเซี่ยงจะชนะสมควรไม่ยากเกินไป เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงยังคงเป็นกังวลในเรื่องสมุนไพรแต่ไม่คิดว่าจะมีการมอบสมุนไพรส่วนผสมให้อย่างครบครัน ดังนั้นเขาจึงตั้งใจอย่างเต็มที่ในการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ เขามองสำรวจไปยังผู้แข่งขันคนอื่นๆยกเว้นชายชราวิหารเทพหกวิถีซึ่ง3คนเป็นชายวัยกลางคนในบรร3คนนั้นมี2คนเป็นสาวกตำหนักโอสถวิหารเทพสูงสุดอีก1คนเป็นสาวกภูผาเทพจือหยาน เฉินเซี่ยงเพียงเห็นการแต่งกายในชุดสีม่วงก็ทราบได้ทันที โรเทียนชุนกล่าวขึ้นผ่านกระแสภูผาเทพจือหยานและวิหารเทพหกวิถีจะมีข้อได้เปรียบในการแข่งขันเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังพวกมันได้มีข้อตกลงเอาไว้โดยการติดสินบนตัวแทนอาณาจักรศักดิ์เพื่อให้ได้รับความได้เปรียบในการแข่งขันแต่จะแน่นอนว่าจะไม่ถูกตัดสินให้ชนะในทันที อาวุโสเทียจือกล่าวขึ้นว่าข้าคิดว่าพวกเจ้าทั้ง5คนมาถึงรอบนี้ได้หมายความว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีแล้วการแข่งรอบนี้พวกเจ้าจะต้องใช้สมุนไพรที่พวกเจ้าจะต้องปรุงขึ้นด้วยตัวเอง ส่วนเตาปรุงยาสำหรับการแข่งขันจะใช้เตาที่พวกเราเตรียมไว้ให้ ก่อนหน้านี้โรเทียนชุนได้ย้ำเตือนไปยังเฉินเซี่ยงบ่อยครั้งว่าให้เขาเตรียมตัวให้ดีที่สุดพยายามหาส่วนผสมสมุนไพรของเม็ดยาให้ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้อย่างเช่นสมุนไพรที่มีราคาสูงหรือพวกสมุนไพรล้ำค่าเนื่องจากโรเทียนชุนเข้าร่วมการแข่งขันมาหลายครั้งแล้วจึงมากด้วยประสบการณ์ เมื่อถึงตอนนี้จึงตระหนักได้ว่าการเตรียมตัวสำคัญอย่างไร เฉินเซี่ยงแอบกลุ้มใจเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีการเตรียมตัวแม้แต่น้อยซึ่งหากว่าเขาไม่ได้รับสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกจากหยางเทียนยี่ในครั้งอยู่ที่ดาราอเวจีแน่นอนว่าเขาจะไม่มีสมุนไพรที่ล้ำค่าเลย มีเวลาทั้งหมด2ชั่วยามในการปรุงยาหลังจากหมดเวลาจะมีการประมูลซื้อเม็ดยาที่ปรุงขึ้นโดยผู้ชมที่อยู่รอบๆลานจัตุรัสเมื่อถึงเวลานั้นเม็ดยาที่พวกเจ้าปรุงขึ้นจะถูกทอดขายซึ่งการตัดสินอันดับจะถูกตัดสินด้วยจำนวนเงินที่ได้รับ แน่นอนว่าพวกเรามีกลุ่มผู้ตรวจสอบเพื่อไม่ให้มีการโกงเกิดในการแข่งขันอาวุโสเทียจือกล่าวประกาศกฎ เฉินเซี่ยงเข้าใจได้แจ่มแจ้งหากว่าเขาจะต้องชนะเป็นอันดับหนึ่งก็มีทางเดียวคือการปรุงเม็ดยาผสานกระดูกเพราะผู้เข้าแข่งขันที่มาถึงรอบนี้ล้วนมีสมุนไพรและสูตรยาที่ยอดเยี่ยมมาด้วยกันทั้งสิ้นหากว่าเขาไม่ปรุงเม็ดยาผสานกระดูกก็แน่นอนว่าเขาจะเทียบกับใครไม่ได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ชายวัยกลางคนเริ่มแจกจ่ายเตาปรุงยาแล้วพวกเจ้ารับไปแล้วจงตรวจสอบคุณภาพของมัน หากมีปัญหาให้รีบแจ้งทันที เฉินเซี่ยงรับเตายามาก็ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนซึ่งเขาค้นพบว่าตัวเรือนของเตามีขนาดใหญ่อีกทั้งยังดูดีกว่าเตาของเขาเป็นไหนต่อไหน ไม่มีปัญหา เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆกล่าวพร้อมกันณตอนนี้เทพเม็ดยาผู้เข้าแข่งขันรู้สึกถึงความกดดันเนื่องจากพวกเขาล้วนกังวลว่าเม็ดยาที่จะปรุงขึ้นนั้นจะสามารถขายได้ราคาน้อยการที่จะขายมันให้มีราคาสูงจะต้องมีคุณภาพที่ดียิ่งอีกทั้งจะต้องปรุงเม็ดยาที่มีสรรพคุณสูงล้ำกว่าคนอื่น เฉินเซี่ยงทราบดีว่าเม็ดยาผสานกระดูกจะสามารถขายได้อย่างแน่นอนหากว่าเขาได้รับเม็ดยาจำนวนมากก็จะยิ่งได้ราคาสูง กระนั้นก็มีสิ่งที่ทำให้เขาเป็นกังวลนั่นก็คือมันจะเป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเขาครอบครองสูตรเม็ดยาผสานกระดูกแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่สนในเรื่องนี้เพราะการปรุงยาเตาเดียวได้เม็ดยากว่า300เม็ดของเขา เมื่อครู่ก่อนได้ทำให้เขาเป็นจุดสนไปแล้ว เริ่มได้มีเวลาทั้งหมด2ชั่วยาม อาวุโสเทียจือประกาศเริ่ม การแข่งขันนี้ไม่ได้เหมือนรอบก่อนหน้าที่จะต้องจัดแจงหรือคัดเลือกสมุนไพรให้ยุ่งยาก ดังนั้นเวลา2ชั่วยามในการปรุงยาก็น่าจะเพียงพอทว่าการปรุงเม็ดยาเทพในช่วงเวลาที่จำกัดก็ยากมากที่จะทำให้เป็นเม็ดยาที่มีคุณภาพสูงและที่ยิ่งไปกว่านั้นการปรุงเม็ดยาเทพที่เป็นสูตรล้ำค่าก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก โรเทียนชุนเหลียงเกายี่หรือแม้เซียวจังเล่อล้วนรอดูอย่างตื่นเต้นว่าเทพเม็ดยาผู้เข้าแข่งขันนี้จะปรุงเม็ดยาเทพระดับต่ำสูตรใด ภายหลังจากที่เฉินเซี่ยงหยิบสมุนไพรส่วนผสมของสูตรเม็ดยาเทพผสานกระดูกออกมาเหลียงเกายี่และเซียวจังเล่อก็ขมวดคิ้วขึ้นเพราะว่าทั้งสองไม่รู้จักสมุนไพรพวกนั้นเลยว่าเป็นสมุนไพรอะไรและใช้เพื่อปรุงเม็ดยาอะไร แต่อาวุโสเถี่ยจือพอจะทราบเนื่องจากเขามักจะเห็นฟงหยูเจียไปที่ท้องพระโรงสูงสุดเพื่อติดประกาศหาซื้อสมุนไพรอยู่บ่อยๆและมักจะมีชื่อสมุนไพรพวกนั้นอยู่ในใบประกาศอีกทั้งฟงหยูเจียก็ตั้งราคาไว้สูงมาก ทางด้านของโรเทียนชุนก็ไม่ทราบเช่นกันแต่เขาก็สามารถคาดเดาได้อยู่บ้างว่าจะเป็นการปรุงเม็ดยาจากสูตรใดซึ่งเขาเองไม่คาดคิดมาก่อนว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถรวบรวมมันได้สำเร็จอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เขาไม่คิดสนับสนุนให้เฉินเซี่ยงดูโดดเด่นเพราะเขาทราบดีว่าเฉินเซี่ยงกำลังถูกอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จับตาอยู่นอกเหนือจากนี้โรเทียนชุนก็ยังทราบอีกว่าเมื่อจบการแข่งขันนี้ก็จะถึงเวลาที่เฉินเซี่ยงจะต้องออกจากวิหารเทพสูงสุด มีผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรศักดิ์กำลังรับชมการแข่งขันอยู่จำนวนมาก แต่หากจะกล่าวว่าผู้ใดมีสถานะสูงสุดในนี้ก็น่าจะเป็นชายหนุ่มชุดคลุมสีแดงคนผู้ก็เป็นเทพเม็ดยาด้วยเช่นกันแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นแล้วตำแหน่งสำคัญของมันก็คือองค์ชายแห่งอาณาจักรศักดิ์ ในอาณาจักรศักดิ์เทวจักรพันดิคือตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในฐานะองค์ชายความแข็งแกร่งย่อมไม่อ่อนด้อยเมื่อมันพบว่าเฉินเซี่ยงนำดอกไม้ก้านกระดูกโลหิตหญ้าร่างแสงและดอกไม้เจ็ดห้วงอารมณ์ออกมาจัดวางองค์ชายชุดแดงก็มีอาการประหลาดใจยิ่ง นายน้อยสมุนไพรพวกนั้นอย่าบอกนะว่ามันจะปรุงเม็ดยาผสานกระดูก มันครอบครองสูตรเม็ดยานี้ได้อย่างไร มันเป็นสูตรยาลับสุดยอดของท่านอาจารย์นายน้อยในบรรดา9อาณาจักรศักดิ์นอกจาก4ราชาเทพเม็ดยาที่จะสามารถปรุงได้ยกเว้นท่านอาจารย์ของนายน้อยแล้วมิสองค์คนที่ตายและพิการส่วนคนอื่นๆหายสาบสูญไปชายชรากล่าวขึ้นใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความโกรธนี่เป็นสูตรยาที่ดีที่สุดของนายน้อยตนแต่กลายเป็นตกต้องอยู่ในมือผู้อื่น ชายชราผู้ติดตามกล่าวอย่างเดือดดาลนายน้อยข้าจะไปจับตัวมันมาเพื่อเค้นถามเรื่องที่มันครอบครองสูตรยานี้ ไม่ต้องข้าจะรอดูต่อไป องค์ชายชุดแดงมีสถานะสูงส่งไม่มีใครกล้าขัดความคิดเห็นของมัน การที่สูตรเม็ดยาผสานกระดูกหลุดรอดสมควรไม่แปลกประหลาดอันใดเพราะนอกจากอาจารย์ของข้าแล้วก็ยังมีผู้อื่นอีกที่ล่วงรู้แถมเมื่อครู่ข้าเพิ่งจำได้ว่าอาจารย์เคยมอบรางวัลให้วิหารเทพสูงสุดด้วยตนเองข้าจึงคิดว่ารางวัลนั้นก็คือสูตรเม็ดยาผสานกระดูกอย่างแน่นอน ชายชราผู้ติดตามงงงันทำให้ท่านอาจารย์ของนายน้อยถึงทำเช่นนั้น สูตรเม็ดยาที่ล้ำค่ากลับต้องตกมายังสถานที่เช่นนี้หากเป็นที่อาณาจักรศักดิ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเทพเม็ดยาระดับสูงกี่คนที่ถูกตัดหัวด้วยเหตุผลนี้แล้ว องค์ชายชุดแดงยิ้มเบาๆข้าไม่ทราบเลยว่าท่านอาจารย์ทำแบบนี้ทำไมแต่เขาย่อมมีเหตุผลอยู่แล้วท่านอาจารย์ยกผลประโยชน์ของอาณาจักรศักดิ์เราเป็นที่ตั้งและเขายังเป็นเทพเม็ดยาอันดับหนึ่งของเราไม่มีทางที่จะทำอะไรไร้เหตุผล ดูเหมือนว่าสูตรเม็ดยาผสานกระดูกจะตกอยู่ในมือของผู้ที่น่าสนใจเข้าเสียแล้วท่านอาจารย์ช่างหลักแหลมยิ่งนัก ตอนนี้ข้าจะดูว่าเฉินเซี่ยงจะปรุงยานั่นได้ในระดับใดและมันจะเป็นการเปรียบเทียบความสามารถของข้ากับเขาอย่างลับๆชายชราผู้ติดตามส่ายหัวมันคิดว่านายน้อยของมันเป็นบุคคลที่ยากจะเข้าใจได้ความสามารถต่างๆขององค์ชายล้วนได้รับจากอาจารย์ชายชราคิดว่านายน้อยของมันมีสถานะที่สูงล้ำพอสมควรในสายตาของเทวจักรพรรดิยิ่งไปกว่านั้นผู้เป็นอาจารย์ของเขาก็เป็นตัวตนอันยิ่งใหญ่ ส่วนตัวองค์ชายก็มีพรสวรรค์ที่ดีตราบใดที่มีความมุ่งมั่นแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามบัลลังก์ของจักรพรรดิจะต้องเป็นของเขาโดยไม่ต้องสงสัยทว่าองค์ชายไม่คิดจะแข่งขันกับคนอื่นเพื่อบัลลังก์จักรพรรดิเขากลับปล่อยให้เป็นเรื่องของความเป็นไป ก่อนหน้าเฉินเซี่ยงได้รับสูตรเม็ดยาเพชรสารกระดูกมาจากเจดีโอสถเขามีข้อสงสัยถึงที่มาของสูตรยานี้เขาไม่ทราบเลยว่ามันจะเป็นความจงใจของอาณาจักรศักดิ์ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือศิษย์ของเทพเม็ดยาผู้นั้นกำลังคอยดูอยู่ณตอนนี้ เม็ดยาผสานกระดูกเตานี้จะต้องรีดความสามารถทั้งหมดออกมาข้าจะต้องได้รับรางวัล เฉินเซี่ยงตระหนักในใจ หยูเจี๋ยเจ้าทราบหรือไม่ว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะปรุงเม็ดยาอะไร วิหกเพลิงกล่าวถามผ่านกระแสจิตด้วยความอยากรู้เห็นในตอนนี้หลายคนสามารถมองเห็นว่าใบหน้าของเฉินเซี่ยงแสดงออกถึงความมั่นใจฟงหยูเจี๋ยกล่าวตอบพร้อมยิ้มละม่อมเมื่อปรุงเสร็จสิ้นถึงยามประมูลท่านก็จะรู้เองไม่ใช่หรือไร วิหกเพลิงไม่นึกเลยว่าฟงหยูเจี๋ยจะหยอกเล่นกับนางเช่นนี้จึงกล่าวยิ้มยิ้มหยูเจี๋ยเจ้ากลายเป็นเด็กเกเรไปเมื่อไหร่ เสี่ยวโฉเดินมาที่ด้านข้างโรเทียนชุนก่อนจะกล่าวขึ้นอาวุโสโรเมื่อท่านอาจารย์ของข้าปรุงยาเสร็จพวกเราจะซื้อหรือไม่ โรเทียนชุนเขกหัวอันล้นล้านครั้งหนึ่งพร้อมกับกล่าวปนยิ้มหากคนที่รู้จักหรือคุ้นเคยซื้อเม็ดยาในการแข่งขันก็จะถูกปรับแพ้ทันทีเจ้าไม่ต้องกังวลไปเม็ดยาของอาจารย์เจ้าจะต้องมีกลุ่มคนแข่งกันประมูลอย่างเมามันกระทั่งข้าเองก็อยากจะร่วมด้วย มู่เฉินปรากฏตัวขึ้นก่อนจะกล่าวถามอย่างสงสัยมันคือเม็ดยาอะไร อาวุโสโรทราบด้วยหรือ โรเทียนชุนกล่าวยิ้มแต่ไม่กล่าวตอบ ตาแก่เสี่ยวเจ้าพอจะรู้ไหมว่าเป็นเม็ดยาอะไร มู่เฉินเห็นรอยยิ้มของโรเทียนชุนจึงหันไปถามกับเซียวจังเล่อบ้าง เซียวจางเล่อส่ายหัวข้าไม่สามารถคาดเดาได้อย่างตาเท่าโรกระทั่งสมุนไพรข้ายังไม่รู้จัก เย่เอ๋อที่อยู่ซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋าทราบดีว่าคือเม็ดยาจากสูตรใดมันก็ยิ่งทำให้นางตั้งความหวังไปที่หยางเทียนยี่ซึ่งกำลังผสานจิตวิญญาณเทพแห่งดาราในห้องลับให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดด้วยเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราที่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วหากว่าไม่มีหยางเทียนยี่อยู่ใกล้ๆเฉินเซี่ยงก็จะมีสถานการณ์ที่อันตรายมาก ในตัวอาคารด้านข้างลานจัตุรัสกลุ่มชายวัยกลางคนพยายามทำความเข้าใจต่อเฉินเซี่ยงพวกมันกระสันที่จะทราบให้ได้ว่าเขากำลังปรุงเม็ดยาสูตรใดเพราะชายวัยกลางทั้งสามเห็นสมุนไพรส่วนผสมที่เฉินเซี่ยงนำออกมาก็เข้าใจได้ว่าเป็นสมุนไพรล้ำค่าราคาแพงในอาณาจักรศักดิ์ เจ้าก็ได้เห็นการปรุงยาของเฉินเซี่ยงแล้วมันมีวิธีการที่แปลกประหลาดแน่นอนมันคือทักษะกลั่นสวรรค์ พวกเราจะต้องได้รับทักษะนั้นมามันจะทำให้พวกเราฝึกฝนการปรุงยาได้อย่างรวดเร็วไม่นานอาจจะไปถึงขั้นเทพเม็ดยาก็ได้เมื่อถึงเวลานั้นเราจะสามารถพึ่งพาอำนาจพลังจากเม็ดยาสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นได้ชายวัยกลางคนชุดเกราะสีดำกล่าว หลังจากที่ได้ยินชายวัยกลางคนคนอื่นๆก็ประหลาดใจ หมายความว่าจะก่อกบฏ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกล่าวเสียงสั่นเครือ ไม่ใช่พวกเราแค่ไม่ต้องการที่จะถูกเขี่ยทิ้ง ดังนั้นจะต้องมีความแข็งแกร่งให้มากขึ้นหากว่าวันหนึ่งพวกเราถูกกำจัดหากไร้ซึ่งความแข็งแกร่งพวกเราจะต้องตายอย่างแน่นอน เจ้าเองก็ทราบดีว่าเทวจักรพรรดิแห่งอาณาจักรศักดิ์ทั้งหลายกำลังเตรียมจะส่งต่อบัลลังก์แต่อาณาจักรของเรามีองค์ชายถึง12คนเมื่อเวลาเราต้องเลือกข้างที่ถูกเพราะหากว่าเลือกยืนหยัดข้างที่ผิดก็นะชายวัยกลางคนเกราะสีดำกล่าว ชายวัยกลางคนคนอื่นๆเงียบลงพวกมันครุ่นคิดว่าเมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นยุคสมัยที่วุ่นวายเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาของอาณาจักรศักดิ์ที่อี้ไปตงเคยบอกเล่าไว้แต่เขาก็ไม่ได้ทราบว่ามันจะกระชั้นถึงเพียงนี้และที่สำคัญคืออำนาจพลังขององค์ชายที่ไม่ได้เป็นเทวจักรพรรดิก็ยังแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงได้ใช้ความสามารถขั้นสุดของเขาในการปรุงยาเขาไม่อาจทราบได้เลยว่าตอนนี้ได้มีอันตรายที่กำลังคลืนคลานเข้าใกล้เทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราตื่นขึ้นและกำลังเคลื่อนไหวส่วนหยางเทียนยี่ก็ยังไม่ปรากฏตัวซึ่งเย่เอ๋อนั้นกำลังกังวลเพราะนางสามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเทวจักรพรรดิบรรพกาลเดือนดาราได้อย่างแช่มชัดว่าตอนนี้มันกำลังเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้แล้ว ระหว่างที่มู่เฉินพูดคุยอยู่กับพยัคฆ์ขาวอยู่ฉับพลันก็เปลี่ยนสีหน้าก่อนจะกระซิบว่าตระกูลราชสีเทพกำลังมาเท่าที่คำนวณไว้น่าจะถึงที่นี่ใน3ชั่วยาม เซียวจางเล่อก็ได้รับข่าวจากผู้สอดแนมของตนเช่นกันทั้งสองมีสายลับที่ซ่อนตัวจากสถานที่ห่างไกลซึ่งสายลับจะส่งข่าวทันทีที่ทราบความไม่ชอบมาพากล ก็ดีนะสิข้าจะกำราบเจ้าเด็กเหลือขอพวกนั้นเองพยัคฆ์ขาวยังคงเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นจากเรื่องการตายของชียานอสูรเพลิงโบราณ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ